สวัสดีครับ สนทนาสถาปัตย์มาแล้วนะครับ สนทนาสถาปัตย์ของเรานะครับ ออกอากาศสดๆทาง AtDesignChannel นะครับ รายการของเราก็เป็นรายการพูดคุย สนทนากับสถาปนิกมัณฑนากรนักออกแบบนะครับ แล้วก็ยังพูดคุยไปถึงวัสดุก่อสร้างต่างๆ ที่มีผลที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ครับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ดีมากเลยนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ 30 กันยายนพุทธศักราช 2556 วันจันทร์ที่ 30 หมายความว่าเป็นวันจันทร์สิ้นเดือนนะครับ พวกเราทุกคนก็ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ กระเป๋าก็จะตุงกันนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ วันนี้ก็หลายคนก็ออกไปตามห้างสรรพสินค้า ไปรับประทานอาหารมื้อหรูๆกันบ้าง หลายคนก็ช้อปปิ้งข้าวของกลับไปใส่ในตู้เย็นที่บ้านบ้างนะครับ ก็ต้องดูแลควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ เพราะว่าสมัยนี้นี่เศรษฐกิจ เรียกว่ามันก็อันตรายอยู่นะครับ ก็ต้อง พยายามขยับเศรษฐกิจให้จนเดือนชนเดือนกันให้ได้นะครับ จะได้ไม่เป็นหนี้กันมากนะครับ ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ผมมีโอกาสไป ที่วังน้ำเขียวนะครับ ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง ของเขาใหญ่ ผมไปทางปราจีนบุรีกบินทร์บุรี แล้วก็อำเภอศรีมหาโพธิ์ระหว่างที่ไปนะครับ ก็โอ้โหท่านผู้ชมครับ มีรถรับบริจาค ที่ไปช่วยน้ำท่วมกันแถวนั้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นน้ำนะครับ บริเวณรอบสองข้างทางที่ผ่านไปนี่สูงมากทีเดียว ก็หวั่นๆใจอยู่นิดหน่อยนะครับ ว่าปีนี้ ถ้าน้ำมามากๆนี่เหตุการณ์จะซ้ำรอยปี 54 หรือไม่ ก็ต้องภาวนาว่า พายุลูกต่อไปที่กำลังจะมาเนี่ยคงจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารุนแรงมาก พวกเราก็มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือกันให้ดี แล้วก็ออกแบบบ้านของเราให้ปลอดภัยจากน้ำท่วม ไฟอะไรพวกนี้ก็ต้องยกให้มันสูงขึ้นนะครับ ข้าวของที่เสียหายก็ต้องปรับปรุงให้มันอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ เอาละครับวันนี้ฝากกันแล้วก็ยังมีข่าวมาฝากกันนะครับ เป็นข่าว ซึ่ง น่ายินดีสำหรับผู้ที่เข้าประกวดนะฮะ ครับก็เป็นข่าวตามที่นิตยสาร Elle Decoration Thailand นะครับ ได้เชิญชวนให้นิสิตนักศึกษา แล้วก็ผู้ที่รักการออกแบบนะครับ ที่มีไฟแล้วก็มีฝัน ประชันไอเดียกันนะฮะโดยได้เข้าร่วมโครงการที่เรียกว่าโครงการที่มีชื่อว่านะครับ L Decoration Young Talent Design Project 2013 หรือว่าปีนี้ฮะปี 2013 นะครับในภาพนี้นะครับมีหลายท่านที่เป็นเซเลบน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ งานนี้เพื่อเป็นการออกแบบตกแต่งภายในนะครับ พื้นที่สำหรับ การอยู่อาศัยนะครับ การใช้ชีวิต และก็การทำกิจวัตรประจำวัน บนพื้นที่ 76 ตารางเมตร ไม่เล็กนะฮะ 76 ตารางเมตรที่ถือว่าถ้าเป็นคอนโดก็เป็นคอนโดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ คอนโดบ้านเราตอนนี้ก็ประมาณ 28-30 ตารางเมตรก็ขายกันแล้ว 76 ตารางเมตรนะครับ โดยส่วนประกอบก็จะมีประกอบด้วยห้องนอนนะครับ ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ส่วนเตรียมอาหารหรือเรียกว่า pantry นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ภายใต้คอนเซปต์นะครับ What Dreams May Come จินตนาการสร้างฝัน แม่อันนี้เป็นโครงการที่ชื่อน่ารักมากเลย โดยผ่านมุมมองที่ต่างกันนะครับของ Celebrity หรือว่ากลุ่มที่มีชื่อเสียงในสังคมนะครับ คือคุณนุ่น ศิลพันธ์วัฒนจินดานะครับหนึ่งท่าน แล้วก็คุณตู่ภพธร สุนทรยานกิจอีกหนึ่งท่านนะครับ โครงการนี้นะครับได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับ โดย เรามีผู้เข้าแข่งขันนะครับ แสดงไอเดียกันมากมายส่งกันมาเยอะนะครับ ผ่านการสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบมานะครับ นับไม่ถ้วนเลยครับ ตามโจทย์ที่เรากำหนดให้นะครับ โดยหลังจากผ่านการคัดเลือกแล้ว คณะกรรมการที่ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็จะมีคุณด้วงนะครับ คุณดวงฤทธิ์บุญนาค แล้วก็มีคุณธีรนุชกนสูตร วงไวยสยวันนะครับสองท่านนี้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในการตัดสินนะครับประกวด ผู้ชนะเลิศออกมาแล้วครับเป็นน้องท่านนี้นะครับ ผู้ชนะเลิศ การประกวดนิตยสาร Elle Decoration ในปีนี้คือน้องวลัมพร ศิลปะวิทยาดิลกนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 5 นะครับ จากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ เงินรางวัลที่น้องเขาได้รับไปก็ไม่น้อยนะครับ 50,000 บาท พร้อมกับตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับ มีทุนการศึกษาอยู่ด้วยนะครับ ที่พักสำหรับ Summer Course นะครับ เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับ ที่ NABA หรือว่า Domus Academy ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องวลัมพรอีกครั้งนะครับ เป็นน้องนะฮะชั้นปีที่ 5 จาก จุฬาลงกรณ์นะฮะน้องผมเองนะครับ ก็เก่งนะฮะออกแบบตามภาพที่เห็นก็ สวยงามแล้วก็ฟังก์ชันผมว่าใช้สอยได้ประโยชน์มากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ส่ง SMS นะฮะเหมือนเดิมครับ ส่งกันมาที่ SMS หมายเลขครับ 464 2104 นะครับ อีกครั้งครับ 464 2104 เริ่มพูดคุยกันมาเลยครับ ผ่านทางรายการของเรานะครับ ความคิดเห็นของท่านที่ปรากฏกันบนจอหรือว่าผ่านทางหลังไมค์ของเรานะครับ ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับ แจกกันทุกสัปดาห์เลยครับ แจกไปเยอะเลยครับ โอ้โห ยังมีเหลืออีกมากนะครับ เป็นหนังสือ Buyer Guide นะครับ Architect Expo นะครับ ปี 2013 ถึง 2014 ท่านสามารถที่จะช้อปปิ้งวัสดุก่อสร้างจากหนังสือเล่มนี้ Buyer Guide ได้ โดยไม่ต้องไปเดินนะฮะ ก็ช้อปปิ้งจากในนี้ก่อน แล้วก็โทรศัพท์ไปนะครับ ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปทันทีนะครับ Buyer Guide นะครับ 4642104 SMS กันมานะครับ และสำหรับช่วงหน้า วันนี้เป็นเรื่องของ Product ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเรานะครับ ตามบ้านเรือนพักอาศัย หรือว่าตามอาคารสำนักงานคอนโดมิเนียมต่างๆ ต้องใช้กัน นั่นก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าใดนั้น ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ